ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel It's เก้กันนะคะ ตอนนี้เก้ก็อยู่กับเพื่อนค่ะ ชื่อวีโอนาวีโอนาเคยเป็นออแพร์นะคะ So today we are going somewhere where
Pikes Peak.
Pikes Peak
Pikes Peak.
uh, and she not speak at all.
No, I don't. <laughs>
<laughs>
You will cut that.
No, she's so pretty, right?
Stop it.
Pikes Peak เป็นอ่าเป็นภูเขาเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในอเมริกาเหนือเขาว่ามาอย่างนั้นเป็นเหมือนแบบเป็น part หนึ่งของ Rocky Mountain นะคะ ซึ่งเก้กับวีโอนาเคยขึ้นไปแล้วรอบนึง แต่ว่าวันนั้นอ่ะวันที่ขึ้นไปอ่ะมันมี fire นะคะ แบบมีไฟป่าทำให้มองไม่เห็นวิวอะไรเลย เก้ขึ้นไปตอนนั้นก็คือแบบลงมาก็คือตาแดง ก็เลยแบบเออ ครั้งนี้วีโอนากลับมา คือนางกลับเยอรมันไปอยู่แบบปีหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ตอนนี้นางก็กลับมาเยี่ยมนะคะ ก็เลยเออกะว่าจะขึ้นไปข้างบนพร้อมกันอีกรอบนึง แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างบนเป็นยังไง Viona used to go up there by hiking.
Yeah, it was ridiculous.
How how many how many hours?
Almost nine.
Nine hours.
Yes.
เดี๋ยวเก้จะพาทุกคนไปดูนะคะว่าการเดินทางของนางอ่ะ มันเหลือเชื่อมากๆ It's so crazy that you like walk up there and everyone gonna see like the way that they hike up there. โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยว right now we are go get um, Starbucks before we drive up there, so we'll see see you see you.
Stop it! All right.
You see that? Oh, it already recorded?
<laughs>
Really? Really? <laughs> It's a beautiful day! Oh, there is Garden of the God. I don't know they see that or not.
Yeah.
Hi, how you doing today?
Good, how are you?
I'm doing good. I like your sweater.
Mine?
Yeah, you guys
Thank you.
I love you guys. You guys are all so cute.
<laughs> No,
You
Thank you.
thanks.
guys got anything special going on today?
Pikes Peak.
Hi, Peak.
Pikes Peak?
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
Ooh, are you guys going on, are you guys going on the train up?
No, we drive up there.
No, we're
Oh, nice. That's awesome.
Mm.
Are you guys visiting?
No, I live here, but she missed it.
I'm visiting,
Really? Where
Yeah.
so
are you visiting from?
Germany.
Oh, what?
Yeah.
<laughs>
All right, you guys have fun.
Thank you.
<laughs> Thank you.
มาเริ่มกันที่การเดินทางไป Pikes Peak กันดีกว่าค่ะ ก็คือจากบ้านเก้เนาะไปประตูทางเข้า gate อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้ แต่จริงๆเนี่ยเราเนี่ยต้องขับรถขึ้นไปบนเขา ซึ่งใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ ซึ่งการไป Pikes Peak เนี่ยมันมีหลายวิธีนะ อย่างตัวเก้ก็คือขับรถไปใช่ไหม หรือว่าใครอาจจะนั่งรถไฟดูวิวเพลินๆอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเก้ก็ยังไม่เคยขึ้นรถไฟไป Pikes Peak เหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสคิดว่าจะลองขึ้นดูสักครั้งค่ะ เข้าไปเช็คราคาดูก็แรงอยู่นะ ก็ตกประมาณคนละ หกสิบ ดอลลาร์ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครสายลุยก็อาจจะแบบปั่นจักรยานน่องปูดกันไป หรือว่า hiking ก็คือเดินขึ้นไปค่ะ เหมือนวีโอนานะ คือนางอะเคยเดินขึ้นไป เดินไต่เขาขึ้นไป ใช้เวลา เก้า ชั่วโมงอะแค่เดินขึ้นนะ ระหว่างทางนะคะ ข้างทางเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าวิวดีมาก นี่ก็คือเหตุผลนะคะ ที่ทำไมเก้ถึงตกหลุมรักโคโลราโด เพราะมันสวยแบบนี้ ขับรถไปไหนมองเห็นภูเขา เห็นท้องฟ้าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือวันนี้อากาศดีมากจริงๆ ก็เลยแบบ happy มากๆเลย พอเก้ไปถึง gate ใช่ไหมคะ ก็มีการหยุดรถเพื่อที่จะซื้อบัตรเข้า ราคาก็ตกอยู่ที่คนละ สิบ ดอลลาร์นะคะ ประมาณ สามร้อย บาทไทยเนาะ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้แผนที่ในการอ่ะโอเคขึ้นไป Pikes Peak มีอะไรบ้าง จุดไหนเขาเรียกว่าอะไร แล้วเขาก็มีการแนะนำว่าเออขับรถลงเขาเนี่ยก็จะต้องมีการขับรถเกียร์ต่ำนะ เกียร์หนึ่งเกียร์สองประมาณนั้นนะคะ โอเค งั้นเราก็โอเค โอเค thank you ready to go การขับรถขึ้น Pikes Peak นะคะ ให้ไปถึงยอดเนี่ย ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า ประมาณนี้นะคะ ไม่รวมกับว่าเอ้ยถ้าเพื่อนๆอยากจะจอดรถถ่ายลงถ่ายรูป แต่ว่าข้างทางวิวทิวทัศน์คือดีมากๆ คือมันก็ขึ้นอยู่กับวันที่เราขึ้นไปด้วย ซึ่งวันที่เก้ขึ้นไปเนี่ยจะบอกว่าดีใจมากๆ เพราะว่าฟ้าเปิดฟ้าใสนะคะ แล้วก็แบบวิวดี sunny day แต่ว่าการขับรถขึ้น Pikes Peak ก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าโค้งเยอะเหลือเกิน แล้วบางช่วงบางตอนก็คือไม่มีที่กั้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีความระมัดระวังในการขับรถสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ถนนมันก็ไม่ได้แบบใหญ่อะมีแค่สองเลน เลนไปเลนกลับอย่างนั้นนะคะ ก็ต้องขับค่อยๆนะทุกคน แต่บรรยากาศคือดี แล้ววันที่เก้ขึ้นไปคือหิมะยังแบบยังไม่ละลายอะทุกคน Yay, we made it.
Made it.
เออ Check the temperature. Oh,
Cold?
no, not that bad.
Really?
Oh, try it.
Oh, that's all right.
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นมาอยู่ที่ Pikes Peak แล้วนะคะ ซึ่งเป็น America Mountains นะคะ Oh, I cannot open my eyes.
Oh yeah. Let's go. เดี๋ยวเก้จะพาทุกคนไปดู So pretty.
เอาจริงพอเก้ขึ้นไปถึง Pikes Peak ใช่ปะหายใจไม่ค่อยจะออกคือมันสูงมากแล้วออกซิเจนมันน้อยค่ะ คือภูเขา Pikes Peak เนี่ยก็เป็นภูเขาที่มีความสูงถึง หมื่นสี่พัน ฟุตนะคะ หรือประมาณ สี่พันสามร้อย เมตร ซึ่งวิวทิวทัศน์ก็อย่างที่เห็นเลยตะลึงงดงามนะคะ สำหรับ Pikes Peak เนี่ยนะคะเขาก็จะเปิดให้เข้าชมตลอดปีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าวันไหนหรือช่วงไหนที่หิมะตกเยอะๆเนี่ยข้างบนเนี่ยเขาก็จะไม่เปิดเนาะเพราะว่าการขับรถขึ้นมาก็อันตรายมากๆค่ะ มันหิมะจะเยอะมากๆเลย แต่ว่าถ้าให้แนะนำเนี่ยคิดว่ามาเที่ยวในช่วงหน้าร้อนหรือว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีนะคะ เพราะว่าอากาศข้างบนคงจะแบบสดชื่นแล้วก็ไม่หนาวเกินไป ขนาดวันนี้ดูแสงดูแดดเยอะๆขนาดนี้นะคะ ยังอยู่ที่ประมาณ สาม องศาเลย แต่ว่าก็ถือว่ายังโอเค เพราะว่าเก้เคยขึ้นมาติดลบ สิบห้า องศาทุกคนคือมือแข็งคือมือไม่สามารถแบบจับโทรศัพท์มือถือได้เลยทุกคน แล้วก็ทุกคนเห็นไหมข้างๆเนี่ยก็คือรถไฟนะคะ ที่ถ้าเราจะขึ้นรถไฟเราก็จะใช้รถไฟขบวนนี้เนี่ยแหละในการขึ้นมา Pikes Peak นะคะ แต่อย่างที่บอกไปข้อเสียก็คือเราอาจจะแบบไม่สามารถจอดชมวิวแต่ละจุดแต่ละ spot ได้นะคะ อันนี้ก็จะแบบชิลๆดูวิวข้างทางอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ ซึ่งข้างบนของ Pikes Peak เนี่ยมันก็จะมีจุดแต่ละจุดคือค่อนข้างกว้างนะพื้นที่ให้เราได้เดินไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะมีแบบเออมุมที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็เขาก็จะมี Visitor Center ข้างบน ซึ่ง Visitor Building อันเนี้ยตึกอันนี้นะคะ เป็นตึกใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ แต่อันนี้คือเขาสร้างใหม่ซึ่งดีมากนะคะ ดูดี ซึ่งข้างในก็มีคาเฟ่ exhibition ร้านอาหาร อ่า ร้านขายของที่ระลึกอะไรประมาณนี้ค่ะ
ฮะ Where?
Where I don't know, like where is it taking the pictures? That is.
พอเก้เดินไปเดินมาก็เกิดอาการมึนหัวทุกคนเหมือนตัวเองแก่แล้วอะก็เลยแบบไปหาน้ำหาท่ากินนั่งพัก แล้วเขาบอกว่า Pikes Peak เนี่ยมันมีเรื่องของโดนัทขึ้นชื่อทุกคน เก้ก็เลยจะตามหาโดนัทค่ะว่าเฮ้ยมันอร่อยอย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรลองถ้ามาถึง Pikes Peak เราต้องได้กินโดนัท Pikes Peak ค่ะ
Mm.
What is a donut?
All right, thank you.
คือตอนนั้นแกรู้สึกไม่ไหวจริงๆ เพราะว่ามันมึนหัวมากๆ เลยต้องนั่งพักดื่มน้ำอะค่ะ เหมือนเราอยู่บนที่สูงมากๆ มันไม่ค่อยมีออกซิเจน มันก็เลยทำให้เราแบบเกิดอาการแบบนี้ที่เขาเรียกว่าแบบแพ้ความสูง เวลาขึ้นไปก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ คนเฒ่าคนแก่ เราเลยรู้สึกว่ากูแก่แล้วเหรอวะ แต่ก็เออได้มีโอกาสได้นั่งกินโดนัทนะคะ ที่ซื้อมา โดนัท Pikes Peak เนี่ยมันเป็นอะไรที่เก้เคยได้ยินมาอยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าเฮ้ย Pikes Peak ทั้งทีก็ต้องลองกินโดนัทนะ มันอยู่บนความสูง หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุตอะไรเงี้ย ลองกินดู เก้กัดไปคำแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยว่ะ หรือหิวก็ไม่รู้นะ แต่ก็เออลองกินไปกินมาก็เอ้ยน้ำตาลในเลือดก็จะสูงอยู่นะแม่ แต่ก็อร่อยดี มีโอกาสก็ลองลองลองกินดูนะคะ ต้องขอบคุณตัวเองอะที่พกยาดมขึ้นมาด้วยอะมันเหมือนมินิออกซิเจนที่ทำให้เก้รู้สึกดีขึ้น พอดีขึ้นเก้ก็โอเค งั้นเราลุยต่อได้
Video. Good job, you did it.
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับคลิปวิดีโอที่เก้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะทุกคน
Beautiful.
ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองมาชมความสวยด้วยตาของตัวเองนะคะ
Colorado beautiful.
มันสวยกว่าแบบในวิดีโออย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะเก้ก็ต้องลาไปก่อนนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเก้ด้วยนะคะ ก็เก้กับวิโอนาก็ขอตัวไปถ่ายรูปนะ เก็บภาพบรรยากาศต่างๆ เป็นความทรงจำให้กันและกันก่อนนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้